อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง 6 โรคที่ทำให้คุณหายใจไม่อิ่มนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ ต้องบอกเลยครับว่าอาการหายใจไม่อิ่มเนี่ยโอ้โหพบได้บ่อยมากๆ แล้วก็มีคนคอมเมนต์หมอหมีเยอะมากเลยนะครับว่าตนเองเนี่ยหายใจไม่อิ่มนะครับจะเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็หมอหมีก็จัดให้นะครับหมอหมีก็จะรวบรวมโรคมานะครับที่พบได้บ่อยๆนะครับ6โรคนี้นะครับถ้าเป็น6โรคนี้แล้วจะมีอาการหายใจไม่อิ่มนะครับแต่ก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเดี๋ยวเรามาฟังกันทีละโรคนะครับว่าไอ้โรคต่างๆเนี่ยมันมีอาการอย่างอื่นร่วมอะไรบ้างนะครับแล้วลองสังเกตอาการตนเองดูว่าเหมือนหรือเปล่านะครับถ้าเหมือนก็รีบไปโรงพยาบาลเลยครับเพื่อทำการรักษาต่อไปอ้าวเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอ้6โรคนี้มีอะไรกันบ้างครับ โรคที่1โรคหัวใจขาดเลือดนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยเลยทีเดียวครับส่วนใหญ่จะพบในคนที่มีอายุมากกว่า 55 ปีนะครับพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงแล้วก็มักจะพบในคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆแล้วคุมได้ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคความดันไขมันเบาหวานนะครับแล้วก็พบในคนที่สูบบุหรี่จัดๆนั่นเองครับมีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดขึ้นมาได้นะครับอาการของโรคหัวใจขาดเลือดนะครับก็จะมีอาการหายใจไม่อิ่มนะครับแน่นหน้าอกนะครับเหมือนมีใครมานั่งทับนะครับแล้วอาการแน่นเนี่ยจะเป็นมากนะครับพักแล้วเนี่ยพักไปแล้ว10นาทีก็แล้ว15นาทีก็แล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับดูเลยครับว่าถ้า20นาทีแล้วอาการแน่นยังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอาจจะมีร่วมกับอาการเหงื่อแตกใจสั่นด้วยนะครับให้รีบมาโรงพยาบาลเลยครับคุณอาจจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็ได้นะครับอย่ารีรอนะครับเพราะว่าโรคนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเฉียบพลันนะครับแล้วก็หัวใจจะขาดเลือดลงเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะทำให้ช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับต่อมาโรคที่2นะครับน้ำท่วมปอดนะครับน้ำท่วมปอดนะครับไม่ว่าน้ำจะอยู่ในปอดหรือว่าอยู่ในเยื่อหุ้มปอดนะครับก็จะทำให้ปอดของเราเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลงนะครับจึงทำให้เราเนี่ยหายใจได้ไม่อิ่มนะครับเวลาหายใจอาจจะหายใจได้แค่ครึ่งปอดแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมปอดเนี่ยถ้าเกิดจากหัวใจนะครับเพราะว่าถ้าหัวใจของเราเนี่ยทำงานผิดปกติไปนะครับก็จะทำให้เลือดแล้วก็น้ำต่างๆเนี่ยท้นมาที่ปอดนะครับทำให้เราหอบเหนื่อยหายใจไม่อิ่มนะครับนอนราบไม่ได้นะครับร่วมกับว่ามีขาบวมนะครับถ้ามีอาการเหล่านี้ให้คิดเลยครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็น้ำท่วมปอดแล้วก็ได้ให้รีบมาโรงพยาบาลนะครับส่วนบางคนนะครับอาจจะมีหัวใจที่ปกตินะครับแต่น้ำเนี่ยไปท่วมอยู่ในเยื่อหุ้มปอดนะครับซึ่งถ้าน้ำท่วมในเยื่อหุ้มปอดเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการติดเชื้อวัณโรคก็ได้นะครับติดเชื้อแบคทีเรียก็ได้หรือว่าเป็นมะเร็งปอดก็ได้นะครับสำหรับคนที่สูบบุหรี่จัดๆนานๆเนี่ยนะครับถ้ามีน้ำในเยื่อหุ้มปอดต้องระวังเลยนะครับคุณอาจจะเป็นมะเร็งปอดแล้วก็ได้นะครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับว่าถ้ามีอาการหายใจไม่อิ่มนะครับนอนราบไม่ได้นะครับเหนื่อยมากขึ้นนะฮะให้รีบมาโรงพยาบาลเลยครับเพื่อทำการเอ็กซเรย์ต่อไปว่าคุณเนี่ยมีน้ำท่วมปอดแล้วหรือเปล่าเพื่อรับการรักษาต่อไปครับต่อมาโรคที่3ครับโรคกรดไหลย้อนนะครับโรคนี้เป็นโรคที่ฮิตมากๆนะครับพบได้บ่อยมากๆเลยทีเดียวครับต้องบอกครับว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคที่อันตรายนะครับแต่ทรมานนะครับเพราะว่าเวลาเป็นแล้วนะครับบางคนก็รู้สึกว่าแสบร้อนกลางอกนะครับจุกคอจุกท้องเลอเหม็นเปรี้ยวนะครับแล้วก็บางทีแน่นหน้าอกมากๆอย่างเงี้ยนะครับทำให้นอนไม่หลับนะครับทำให้คุณภาพชีวิตลดลงนะครับ หลายคนก็ถามว่าแล้วกรดไหลย้อนนี่มันเกิดจากอะไรล่ะกรดไหลย้อนเนี่ยครับเกิดจากการที่ในกระเพาะของเราเนี่ยมีกรดมากเกินไปนะครับแล้วก็ร่วมกับว่าหูรูดบริเวณส่วนปลายของหลอดอาหารของเราเนี่ยมันคลายตัวนะครับทำให้เวลามันปิดไปแล้วเนี่ยมันปิดไม่ดีนะครับพอมันคลายตัวปุ๊บกรดจากกระเพาะมันก็ท้นขึ้นมายันหลอดอาหารเราทำให้เรามีอาการกรดไหลย้อนขึ้นมานั่นเองครับหลักการรักษาคือการปรับอาหารนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปหมอหมีนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่ามีอาหารอะไรบ้างที่มีกรดเยอะนะครับแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเดี๋ยวคลิกไปฟังกันดูครับแล้วหลีกเลี่ยงอาหารนั้นรับรองได้เลยครับว่าอาการกรดไหลย้อนของคุณจะดีขึ้นครับต่อมาโรคที่4ครับโรคหอบหืดนะครับโรคหอบหืดคือเกิดจากการที่หลอดลมของเราตีบแคบลงนะครับทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นหายใจไม่อิ่มนะครับอาจจะหายใจได้แค่ครึ่งปอดเท่านั้นเองร่วมกับว่าเวลาหายใจเนี่ยจะมีเสียงวีดนะครับเสียงวีดแบบ <gasps> อย่างเงี้ยครับมีเสียงวีดแบบนี้ให้คิดถึงเลยครับคุณอาจจะเป็นโรคหอบหืดก็ได้นะครับโรคหอบหืดนั้นก็ส่วนมากจะเกิดจากการกระตุ้นนะครับด้วยปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเกสรดอกไม้ขนสัตว์นะครับด้วยอากาศที่หนาวเย็นมากขึ้นหรือว่าการออกแรงหนักๆนะครับก็จะทำให้มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มแล้วก็มีเสียงวีดตามมาได้นะครับถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะครับคุณอาจจะเป็นโรคหอบหืดแล้วก็ได้นะครับแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อทำการรักษาแล้วก็ตรวจวินิจฉัยต่อไปว่าเป็นโรคหอบหืดหรือเปล่านะครับต่อมาโรคที่5นะครับโรคถุงลมโป่งพองนะครับโรคนี้เกิดกับคนที่สูบบุหรี่เป็นเวลานานๆนะครับโอ้บางทีสูบขึ้นมาประมาณ 40-50 ปีนะครับก็จะส่งผลทำให้ถุงลมเล็กๆในปอดของเราเนี่ยความยืดหยุ่นเนี่ยมันเสียไปนะครับพอไอ้ถุงลมเนี่ยมันเสียมันไม่มีการยืดหยุ่นนะครับก็จะทำให้ลมเนี่ยไปค้างอยู่ในปอดนั่นเองครับพอเวลาลมค้างอยู่ในปอดลมใหม่ก็เข้าไปไม่ได้นะครับหรือว่าอากาศหรือออกซิเจนใหม่ๆเข้าไปไม่ได้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มแล้วก็หอบเหนื่อยมากขึ้นนะครับบางคนเนี่ยนอนราบไม่ได้เลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลแล้วนะครับสำหรับใครที่โอ้โหสูบบุหรี่จัดๆแล้วเริ่มมีอาการหอบเหนื่อยแบบนี้หายใจไม่อิ่มแบบนี้นะครับให้รีบมาโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปนะครับต่อมาโรคที่6นะครับโรคสุดท้ายแล้วนะครับโรคแพนิคหรือว่าโรคตื่นตระหนกนั่นเองครับต้องบอกเลยครับว่าโรคนี้นี่พบได้บ่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งโรคนี้นะครับเป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่งนะครับอาการของโรคแพนิคนะครับก็จะมีอาการหายใจไม่อิ่มนะครับบางทีหอบเหนื่อย มือเย็นเท้าเย็นใจสั่นนะครับ แล้วก็สักพักเนี่ยก็จะเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ภายใน 10 นาทีหรือชั่วโมงนึงเนี่ยครับก็จะรู้สึกว่าโหรู้สึกว่าเราจะตายหรือเปล่านะครับ กังวลมากๆนะครับแต่พอเวลาผ่านไป 10 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงอาการจะหายไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ พอมาหาคุณหมอนะครับ ก็จะตรวจทุกอย่างไม่ว่าจะเอ็กซเรย์ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรต่างๆ แล้วปกตินะครับอันนี้ต้องให้คิดเลยครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคแพนิคหรือว่าโรคตื่นตระหนกก็ได้นะครับ ต้องบอกครับว่าโรคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายนะครับ แต่จะทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงนะครับสำหรับใครที่เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียวนะครับ บางที เดินขึ้นบันไดคนเดียวไม่ได้นะครับ หรือว่าขับรถก็กลัวว่าจะมีอาการอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้ามีอาการแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษากับหมอจิตแพทย์นะครับ เพื่อทำการรักษาในด้านจิตใจต่อไปนะครับ แต่หมอหมีแนะนำเอาไว้นะครับ ว่าถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ วิธีแก้ไขคือให้เราหายใจเข้าออกช้าๆลึกๆนะครับหายใจแบบ ออกนะครับ หายใจเข้าหายใจออกช้าๆลึกๆนะครับ ก็จะทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็คิดเอาไว้ในใจนะครับ ว่าโรคนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายเราไม่ตายนะครับแล้วอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าอาการไม่ดีแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ทางจิตแพทย์นะครับ เพื่ออาจจะต้องทานยาต่อไปครับและนี่คือโรคทั้งหมด 6 โรคนะครับที่จะทำให้คุณหายใจไม่อิ่มนั่นเองนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่าไอ้6โรคเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโรคที่ 1 โรคหัวใจขาดเลือดนะครับโรคที่ 2 น้ำท่วมปอดโรคที่ 3 กรดไหลย้อนโรคที่ 4 โรคหอบหืดนะครับโรคที่ 5 โรคถุงลมโป่งพองและโรคที่ 6 คือโรคแพนิคหรือว่าโรคตื่นตระหนกนั่นเองครับนี่คือทั้ง 6 โรคนะครับที่พบได้บ่อยๆนะครับที่จะทำให้คุณหายใจไม่อิ่มนะฮะแต่แนะนำว่าถ้าใครหายใจไม่อิ่มก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์ได้เลยครับเพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย